หมูหันหมูหันมามาถ่ายก่อน มาก่อนได้ถ่ายก่อนมาไอตีมาถ่ายก่อน ผมมาผมมาสวยอะไรหมูหันก็มามามาสวยกว่าผมอีกเลย
ครับ
มามา
แกมาสวยดอก
เออเพิ่นเพิ่นกลัวเพิ่นจะไปเอาเอาฟางให้ให้งัวใช่ไหม
โอ้ครับ
เราเลี้ยงงัวด้วย
เออ
มาของไอตีเด้อ
ตำรวจมาจ้าตำรวจ
ลูกอะไรไอตีเป็นลูกอะไรตัวนี้
เป็นลูกหกแปดแล้วมีใบครับ
เคหกแปดเนาะ
แม่นครับแต่ของระวานเครื่องหกแปดแต่ว่าใบมันเสีย
ไปมันเสียเนาะ
เป็นว่าแม่นครับ
เคหกแปดห้องเท่าไรไอพี่
หึ
ห้องไปไรปานใด
เปิดไปข้าวเก่า
สองหมื่นเก้าโอ้ยราคามันย่อมเยาแพงเนาะ
แม่น แม่น
ราคาย่อมเยาแพง
สองเก้า
สองหมื่นเก้าพันบาทหอยปีเด้อปีสุวรรณภูมิหมู่บ้านไหนงัวบ่ไปหมู่บ้านไปซื้องัวบ่เจ้า
ได้อยู่ ได้อยู่ข้างนอกว่าได้อยู่ในสนาม
เจ้า มันจะน้ำมันแหย่โพด
แม่นครับ
ผมหนีไปถ่ายข้างหลังหมด
อืม
ผมถ่ายผมลง
ว่าง่วงกับหลายมันพื้นที่มันหน่อยพุ่นเนาะง่วงมันหลายแออัดกันครับ
ลายหมด ปีนี้มันมาหลายปีนี้เลยทุกปีบ่หลายเด้
โอ้
ครับเป็นจังไดถ่ายกับบ่ม่วน
นี่ฮอดหม่องที่ย่างมัน
เอากกไม้ก็บ่มีขี้ฝุ่นก็ไงหุ่นน่ะเอาผมบอกถึงสมปล่อยหน่อยว่านไอ้ปีห้องเท่าไดก็สองหมื่นเท่าใด
สองหมื่นเก้าบาท
สองหมื่นเก้าพันบาทอายุอายุจักเดือน
แม่น ว่ามันที่ของสิบเจ็ดเดือนเหรอครับ
สิบหกสิบเจ็ดเดือนเนาะ
แม่น
เอางัวงามพี่น้องเด้อโทรมาเอาเลขมาให้เท่านี้เลขมาก่อนเลขมาเลขมา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้าสองหมื่นเก้าสูงเมตรสี่สิบบวกบวกได้อยู่เอาเอาเป็นกับพี่น้องครับ
เออ
อุ้ยพ่อพันธุ์ผู้ใดตัวนี้บักงามๆเลยเนี่ยของไผ่ของแม่บ่ของไผ่พ่อพันธุ์ตัวนี้เนาะของไผ่ตัวนี้
ผมนะครับผมซื้อมาเช่า
มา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  ซื้อแล้วบ่
ผมซื้อผมซื้อมาเช่านะครับ
เอา
จำว่าได้มันขายซองใบผมไปซื้อ
โอ้พี่พี่ เนี่ยหาแต่ของอยู่นี่เท่าไรล่ะพ่อเอ้ยห้าสิบเก้าเนาะพ่อพันธุ์นะพี่น้องเอ้าพี่น้องให้ถามพ่อพันธุ์พ่อละครับโตหนึ่งสวยๆห้าสิบเก้าลูกอะไรครับอีลูกเคฟสามหนึ่งเอาห้าสิบเก้าใครเล่าองศาใดพี่น้องใครลึกกว่านี้ไม่ได้เด้ต้องใครขึ้นฟ้าแน่เห็นอันนั้นไม่ได้มันมันมันเดี๋ยวมันจะผิดผิดผิดกฎเขาห้องเท่าไรก็ห้าสิบเก้าอายุเท่าไรครับสองปีเนาะขอเลขโทรศัพท์กันเร็ว
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกขอบคุณมากครับห้าสิบเก้าเนาะครับเนาะลูกเทียบสามหนึ่งไปพี่น้องเข้ามาเดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในที่นี่นำมานำมาพี่น้องครับโอ้งัวงามมื้อนี้เขาหลายคันอย่างไรงัวงามงัวเลี้ยงมาเอาตลาดตลาดไอ้ร้อยเอ็ดบ่พลาดเมื่อกี้หมูหันกำลังมา
มันจะซื้อง่ายขึ้นขึ้นเนี่ยโลดมาเท่าไรก็ได้ขายนะ
มาตัวมี
มาแม่แม่ตัวไหน
มายังโต
เมื่อไรตัวนี้ท่าน
สองตัวบ่
ตัวยางยุ่นนะ สองคม
อ๋อสองคมบ่
มันก็แม่สาวอยู่
มาประเทศนี้เบิ่งเบิ่งหอยมีเด้อ ตัวนี้แม่ลูกบ่
ครับสามหมื่นสี่พัน
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกเมีย
สามหมื่นสี่เอาถามก่อนราคากัน ห้องไว้สามหมื่นสี่ลูกแม่ลูกจักเดือนละไอ้
ลูกนี่แปดเดือนนะครับ
แปดเดือนกว่า
แม่ผสมอีกเดือนหนึ่งหรอก
แม่สมในเดือนหนึ่ง เอาเบิ่งไทยเบิ่งไทย สามสิบสี่ เม็ดลูกเม็ดสามสิบกว่า เอาเบิ่งครับพี่น้องครับอุ้ยถ่ายเครื่องไว้ได้นะอันตราย อุ้ยเครื่องมันดีนะไอ้เนาะ สีสีแดงจิ๊ดเลยนะ แดงปิ๊ดเลยมา ขาโบดแม่ได้ลูกลูกได้แม่มาเต็มเต็มเลยเนาะติดโบดนี่ละงัวโบดพี่น้องออกลูกสีแดงจำไปเด้อพี่น้อง
เกียงลูกเกียง
เออนี่ละงัวงามงัวงามเกิน เบิ่งที่หลังกับแม่กับลูกแม่มันพิมพ์มาด้วยกันเลยเนาะ สามสิบสี่ เอาลูกจะเดือน
ลูกแปดเดือนครึ่ง
แปดครึ่งกว่าเขาออกแล้วโอเคอยู่ เอา ใส่อีกตัวหนึ่งใส่
นี่นี่นี่สองหมื่นเก้าลูกกู
เอาตัวตัวอุ้ยนี่ดี <laughs> สองหมื่นเก้าเอาตัวนี้
ลูกกู
ลูกผูตัวนี้สองหมื่นเก้าอยู่ข้างๆกันหอยหอยมี่ครับสุวรรณภูมิ ลูกเยอะเดือนได้ตัวนี้
ตัวนี้ลูกห้าเดือนครับ
อีนี่มันเตะบางที
ตัวนี้ลูกห้าเดือน
มันดีดแป๊บมือ <laughs> หาเดือนเนาะ
ครับ
ลูกห้าเดือนกว่าห้องห้องไว้ไหม
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าใช้เลขมาที่นี่เลขมา
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับผม
หนึ่งสี่โทรมาพี่น้องครับคันผมบ่ได้ปล่อยสนามโทรตามหอนบ้านสุวรรณภูมิ
ครับผม
จบเมื่อวานได้ไปวะ
เมื่อวานไม่ได้ไปเมื่อวานผมไป
โอ้ยอย่าไปเลยเมื่อวาน
ที่คุณว่าได้บ่
ขายอืด
<laughs>
มันขายอืดมองตรง มองตรงเนี่ย มันซื้อแต่งัวเนื้อแม่ แต่ว่าต่อไปนี่คงเออพี่น้องแจ้งพี่น้องใครผู้ใดได้เงินกองทุนหมู่บ้านมานะหามือเนี่ยหาซื้องัวเก็บไปก่อน อย่าไปหาซื้อมอเตอร์ไซค์ <laughs> ซื้องัวมาเลี้ยง เขาให้คนละหาหมื่น เริ่มมันเริ่มมาที่หนึ่งถึงถึงถึงสามสิบก็มีนานเด้อนี่ กองทุนหมู่บ้านโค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 แสนล้านน่ะอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ไม่ยังกันล่ะนะ อยากกันไปอยากกันมาซื้องัวบ่แม่ ใส่ซื้อตัวใด ตัวนี้หลายปานใดแม่ ซื้อหลายปานใดพอซื้อ
เอาเอาอันนี้ก็ได้ครับ
ตัวนี้ว่าหมื่นสามบ่ ตัวน้อยเนาะ
ที่ไม่ซื้อได้
โอ้หมื่นสามเพิ่นขายไปตัวนี้นี่พี่น้องงัวหมื่นสองหมื่นสามทำนี่กำลังงามๆเลยพี่น้องเด้อ
เป็นสาว
เป็นสาวแล้วตัวนี้เหลือเท่าไหร่เท่านี้
ตัวนี้ผมมองมือหกพัน
หมื่นหกพันห้าตัวไหนหมื่นสามขายไปหรอ หกพันห้าเอา แม่เรามาซื้อไปเลี้ยง พ่อพ่ออยู่พี่น้อง งัวนานี่มันเป็นงัวที่ว่า มันราคามันยังมันยังพ่อพ่อซื้อได้พี่น้องมันบ่แพงได
อาจจะได้พอลูกแม่แม่ลูกพ่อแม่ลูกแยก
เนาะ ราคามันบ่ถือแล้วมันราคามันกำลังดีกำลังเป็นน่ะ ราคากำลังเป็นขึ้นอย่าว่าอย่าว่ามันถือไหม ราคากำลังเป็นเป็นจะซื้อเป็นจะขายกันน่ะหมื่นหกเนาะ
เป็นตะซื้อยุ่นแล้วกันแล้วช่วงนี้เป็นเป็นตะซื้อครับแล้ว
เอา เบอร์มาเบอร์มาเบอร์มาเลขมา เอาเลขไปโทรศัพท์มาก่อน ศูนย์แปดศูนย์ แปดแปดสาม เก้าหนึ่งสี่เก้าหมื่นหกเนาะตัวนี้เนาะตัวไหนหมื่นสามขายไปแล้วขายแล้ว หมื่นสามตัวนี้หมื่นหก เออมัน มันแก่กว่าอยู่มันแก่กว่าอยู่ เมตรสี่สิบกว่า ว่าไหนไปบ่ ไปอยู่น้องว่าน้องได้ขายบ่ต้นได้ขายบ่ต้นนั้นขายบ่
ก็ไปกันใช้ในอาจารย์ ขายอยู่
ขายอยู่หันบ่
เออขายอยู่หันผมขายอยู่หันละ ตัวมันก็ขายอยู่หันละขายเขาเจ้าไปเห็นตัวทองตัวหยัง แต่ตัวสาวสุดท้ายก็จะขายได้ปลาปลาน้ำมัน
เออก็ดีก็ดีอยู่ โครงการมันออกกันเด้อเงินเงินเงินล้านเงินล้านออกเลยเด้
ที่
เงินล้านเงินโคโคหา โคละหาหมื่นออกเรียบร้อยแล้ว
เออ มึงนี่พอบังดูมันแน่ก็ยังว่าไว้
มาเบิ่งพี่น้องเด้อได้เงินมากก็ไปหาซื้องัวไปเลี้ยงอย่าไปซื้อมอเตอร์ไซค์
แม่กับแม่ก็แม่สาวได้ลูกรถก็ยังว่ามันจะได้แถวที่
แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่แม่ลูกซ้ำ
เบิดลูก คนซ่อนลูกแม่ก็งาม เต็มเต็มเลยพี่น้อง
โคตรพวกเบิ่งเอารถครับ
หกหางลูกจักเดือนละพอเอ้ย
เออ นั่นเรา
ลูกจักเดือนละลูกมัน
แต่ถ้าลูกเขาจะให้มื่อหนาร้อยแล้ว
<coughs> ลูกมันอยู่มันหลายไปไหน
ฮะ
ถึงปียังจักเดือน
โอ้ยครับลูกสักปีเลยลูกเจ็ดเดือน
สามเจ็ดเดือนเนาะ
เออก็จะพ่อซ้ำ
ลูกบัก ลูกบักสามหนึ่ง แม่นบ่
บ่ได้ครับมันเขาเจ้าเสื่องพริกแดง
พริกแดงบ่
ครับผมลูกพริกแดงเออก็เบิ่งดูมันดอกดูห้องถึงนี่
ลูกพริกแดงพริกแดง โอ้ ห้องเท่าไรห้องเท่าไรห้องเท่าไร
ก็ยังว่า ก็ห้องเปิดเช้าเก่าครับนั่นล่ะ
สองหมื่นเก้าเปิดไว้พี่น้องสมานต่อลูกพริกแดงกันว่า
เออนั่นล่ะ เออมันมันขาดกันนิดหน่อย
ปาด แม่มันแม่มันจะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเนาะให้นมลูก
ขาดน้ำเลี้ยงครับเขาเจ้าเบิ้ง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 ขี่ตัวรถเออเขาเจ้าเลี้ยงธรรมชาติ อืม
เศร้าเก่านอนคอกอีกต่างหากเห็นบ่
เออน้ำคอก
นอนคอกมาเรียกมาเรียกมาเอาเรียกมาก่อนเร็ว
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามสุวรรณภูมิ
เออพยบุญอัศมาศ
อาสมาศบ่
ครับผม
เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ
ขายแต่ของแท้ของปลอมมาขาย
นี่ หมู่นี้มันดี
เสียกมันพอเสียกแม่ลูกมากวะ
หมู่นี้มันดีเองเนาะมันมีโฮมใหม่เนาะ
เออ
<laughs> เออโฮมใหม่โฮมใหม่ เอา พี่น้องเกษตรกรเฮามาซื้องวดต่อคึกคักพี่นี่โอ้นี่
แม่ลูกครับแม่ลูก
ไล่ไปไหนหัวหน้า
เดี๋ยวน้ำบนเศร้าเปียกห้าร้อย
สองแปดห้าร้อยแม่ลูกลูกผูเนาะเอาตัวต่อไปอ่าลูกละงามเนาะ ลูกแจ่มเลย เข้าให้ตอนไหนตอนนี้เศร้าแปดห้าร้อยเข้าให้ตอนไหนล่ะ โอ้ขายกันอยู่พันพันกว่าเนาะ สองแปดห้าศูนย์เข้าให้สองเจ็ด เอา หน้าที่นี่ผู้ใดบ่ซื้องัวไปเลี้ยงพี่น้องเสียใจเด้อพี่น้องเจ้าน้อยงัวมันเนาะเจ้าน้อยเงินเงินล้านออกมานี่อันตรายเด้ เงินมันราคามันสิดีดขึ้นมาหน่อยนึง สองแปดห้าร้อยขอเลขโทรศัพท์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกสามสามเจ็ด
หกสามสามเจ็ด งัวทางห้อยต้นทาง
เสรภูมิ
ศรีรภูมิเอาพี่น้องครับ สองแปดห้าร้อยงัวแม่แม่ลูกลูกผู้ โค้งบักดีๆเลยครับมึงเอามึงเอา กล่องขึ้นมืดปะ ผมถ่ายสองกล่องพี่น้องนี่อีกกล่องหนึ่งอยู่นี่ เอาตัวนี้พ่อไปเลี้ยงอยู่ครับ สองแปดห้าร้อยเบอร์เมื่อกี้เด้อโทรมาหาเพื่อนเอา นี่นี่แม่สาวน้อยเท่าไรละพอแม่สาวน้อย เออได้ได้อยู่ ข้างหน้าเขาขายหมื่นสาม อยู่ข้างหน้าเขาซ้ำนี่เขาขายหมื่นสาม เอาสาวน้อยน้อยเออ เปิดต้นต่อไปพี่น้องสาวน้อยต้นละหมื่นสามอยู่ข้างกับต้นสองแปดห้าเมื่อกี้ครับ เอา ต้นโตเราดีพี่น้องครับเกี่ยงเก่าดีตัวนี้อายุจักเดือนละพอง้อเจ็ดเดือนแล้วบ่ หกเจ็ดเดือนเนาะ ประมาณนั้นเนาะ สาวน้อยๆหมื่นสาม ราคาแม่ก็คืออยู่ได้พี่น้องแต่ก่อนตัวนี้ประมาณหมื่นสองหรือหมื่นหรือหมื่นโพๆมาน่ะ พอขายอยู่เกียนนี่เพื่อต่อเพื่อขาดแล้วเนาะพอเนาะพอง้ออยู่บ้านไหน
ยโส
ยโสธรเอาเบอร์เบอร์ไม่ผม โทรศัพท์ ศูนย์
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
สามสามศูนย์
ศูนย์เก้าสามสามสาม
เออ
แล้วก็
ห้าเก้าสองแปดสอง
ห้าเก้าสองแปดสองเอาทวนไหมทวนเลขไหม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามสามสาม
ครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แปดสอง
ห้าเก้าสองแปดสอง มื้อนั้นได้ขายบ่ผมไปไทยมื้อนั้นได้ขายบ่ ได้ขายบ่ขายสนามแม่นบ่ โอ้ยเยี่ยมในช่องโชคดีบ่ห่วงเลยได้ขายสนามเลย
นั่นแหละ
ผมไล่สดให้
เข้ามานี่
ผมไล่สดให้ เขาไล่สดแล้วมันสิเห็นเห็นภาพ มันมันสิเห็นตอนนั้นเลยเดี๋ยวจะน้อยสิยิงไล่สดให้ตอนนี้ ไป อุ้ย โอ้ มีหยังล่ะนี่ ป้าพี่น้องครับ มีหยังล่ะน้อนี่คือนี่คือ ชาโลเล่พ่อตัวนี้ อุ้ยเอาตัวนี้ก่อนเนาะได้ปะได้ให้
สองหมื่นสิบห้าร้อยครับผม
มาเปิดตัวต่อไปเมืองหลวงงัวงามร้อยเอ็ดกับสารคามเด้อพี่น้องเด้อจะโซทอนอีกต่างหากสองหมื่นสิบห้าร้อยเนาะไอ้เนาะสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทสูงเมตรสี่สิบได้อยู่เนาะ
ครับร้อยสี่สิบบวก
น้ำรางบ่ขาดครับลูกบักไดครับลูก
ว่าก็ซื้อมากันง่าย
เอาเป็นบารามันใหญ่ครับบารามันเลือดลอยเนาะ เอาเพิ่งกับพี่น้องครับสองหมื่นสิบห้าร้อย
ผสมแล้วครับ
สมบักได้ไป
ผสมตัวปลามันแดง
คมโตแสดงว่างัวสาวแหลก งัวสาวแหลกเสื่องโตกันบ่ เออ สี่สิบห้ามือ รอบตัวแล้วเนาะเครื่องได้อยู่ ผ่านรอบรอบตัวอยู่ คมโตในบ้าน
บ่มีตำหนิครับ
เอาเบิงเนื้อหนังเกียงเก้าสี่เหลี่ยมกระดานพื้นผ้าน้ำล่างบ่ขาด พับหน้าพับหลังได้พี่น้องครับ แข้งขาเราเอาบ่ทกบ่ถอนรับประกันทุกอย่าง เอาเบิงเบิง สองหมื่นสิบห้าร้อยบาทใครเรียกโทรศัพท์มา
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามเก้าสี่เก้าครับ
สามเก้าสี่เก้า
ครับ
ผมจะลงทางเลี้ยวให้มันเร็ว
ครับผม
เฟซบุ๊กเลี้ยวมันเร็วกว่า YouTube มันต้องเอาไปนั่งตัดต่อแล้วก็ไปนั่งขออนุมัติพี่น้องติดเบิ่งเบิ่งทางเดียวก่อนนะพี่น้องเด้อเลี้ยวมันสิเร็วกว่าที่ส่งให้ มาโอ้ย ลูกมันนี่แหละพี่น้องครับ ลูกบักไดน้อนี่ ของ ของแม่บ่ของยายบ่ตัวนี้ เจ้าของไปใส่นอนลูกมันงามพี่น้องครับ
เฮ้ยแล้วบ้าน
ลูกมันงามพี่น้องตัวนี้เจ้าของบ่อยู่เด้อ